สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ขวัญฟ้าก็อยู่ที่วัดปู่หนองหลักนะครับ มาตามแนวทางเนาะครับ เอ่อ งวดวันที่หนึ่ง กันยาหกห้าเนาะครับ งวดที่แล้วของปู่กับเขาเนาะครับสี่สองสองสี่นะครับงวดนี้มาตามต่อเลยครับ ว่าปู่สิให้ตัวใดสิเน้นสิย้ำหรือยังหรือจังใดเนาะครับ ไปรับชมรับฟัง ไปพร้อมกันนะครับ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ขวัญฟ้า พาโชคได้เด้อครับ เด้อ เป็นกำลังแรงใจเนาะครับ หาแนวทางให้พี่น้องรับชมรับฟังเนาะครับ ไปครับผม
เจริญพรจ้ะ
ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพรจ้ะ
การนมัสการครับ
ไอ เอฟ ซี แฟนคลับนะปูเนาะ
เอาเอามาเอาชุดบนนะว่างั้น
ครับ ชุดบนครับปู
ชุดสรุปเลยละ
ชุดบนสรุปเลยนะปูเนาะครับ
ชุดสรุป
ปู สายตัดนะครับเนาะปู่หนองหลักครับท่านผู้ชมพี่น้อง
สรุป
ครับ ชุดบน ชุดสรุปเลยนะปูเนาะ
อืม
ครับ
หนึ่ง กันยา
ครับปู
ห้า
ครับเอายังไงเลยก็ได้นะปู ครับ
ชุดนี้สรุปแล้ว
ชุดสรุปแล้วนะปูเนาะ
ชุดสรุปสี่สูตร
สี่สูตรครับปูวา
สี่สูตร
ครับ
ดับเนี่ยหลายตัวขนาดไหนเนี่ย มาดูที่ยับดับอยู่บ่
อ่าครับปู
ดับห้า ดับหนึ่ง
ครับ
ดับเจ็ด
โอ้
โอ้
คือดับเจ็ดเนอกค่ะบัดนี้
คือดับเจ็ดเนาะปูเนาะเจ็ดนี่คือมาแห้ง
เอาแต่ปูน้องรัก
แซงทางโค้งเด้อปู
แต่ปูน้องรักดับ
แต่ปูสายตัดดับปู
ดับ <laughs> ปูสายตัดดับ
ปูสายตัดปูน้องหลักดับนะครับผม ครับ
แต่แต่กองสลากเขาบ่มีเลขดับนำ
ครับปู
ค่ะ
อ่าตามสูตรเนาะครับเนาะ
ตามสูตรว่าตามสูตร
ครับผม
สูตรสรุปเลยมันสูตรสรุปนี่ก็สี่สูตรได้เนี่ย
ครับ
บ่แม่นสูตรเดียว สูตรสรุปนี่สรุปมาแล้ว สรุปมาแล้ว
ดับห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ
อืมดับเลย
ดับบนหรือดับล่างครับเนี่ย
ตัวตัวเจ็ดนี่ดับทุกหลัก
ดับทุกหลักเลย
ดับถูกหลัก
ตัวนี้ดับบนเลยเนี่ย
ครับชุดบนชุดบนปูเขียนไปเยอะครับ
ชุดบน
อ๋อชุดบนนะครับโอ้ครับ
ชุดบนถูกแล้วครับปู
ชุดบน
ครับครับครับถูกแล้วครับ
ครับชุดสรุป
มันสรุปบน
อ๋อนั่นนะครับ
เขียนบน
บนนะครับปู
สรุปบนครับ
นี่เจ็ดนี่ดับทุกหลัก
ครับ
สูตรใหม่คอยดูจะอยู่บ่
<laughs>
อยู่บ่ท่านเนี่ย
สามสี่สี่แปดนะครับปู
สี่เก้า
ครับ
สี่ สามเก้า จะดับอยู่บอกว่ากองสลากเขาว่ามีเลขดับนำ
ครับ
กองสลากเขาว่ามีเลขดับนำ ถ้านั่งก็อีกสูตรหนึ่ง นี่เจ็ดสอง สี่เก้า เก้าศูนย์
ครับ
เก้าหก ศูนย์หก
ครับสองสูตรปะปู
ชุดนี้มันห้าสูตรเลย
ห้าสูตร
หาสูตรรวมอยู่อยู่สูตรเดียวเลยแม่นบ่ปู่
ห้าสูตรอยู่ใบเดียว
ค่ะ
ครับ
มันตรงกันอยู่แค่นี้
ครับสี่เก้า สี่เก้านะปูเนาะตรงกัน
ตัดเลขดังออก
โอ
โอ้
ครับ
อย่าลืม
ตัดเจ็ดสองเลยนะปูเนาะ ครับ
ตัดเจ็ดสองเลขสามตัวมันจะเหลือ
ครับปู
สี่เก้าสี่
เก้าสี่เก้า
นี่
หกเก้าสี่
ถ้าดับอยู่นะ
ครับปู
นี่สรุปบนมีแค่นี้
ครับ
เพราะเลขห้าสูตรมันตรงกันแค่สี่เก้า
ครับ
อืมครับผม
เอาปู
แต่เมื่อแต่เมื่อคืนนี่สวด
ตัด
เลขสวดมันได้ตัวนี้เนี่ยเลขสวดนะเลขสวดเป็นเทียนน้ำมนต์นะ
ครับปู โอ
สวด้บ่ขึ้นแต่ว่าเป็นขีเทียนไหลรวมกันเป็น
ครับโอ้เลขสวดเอาปูจะตัดตัวไหนตัดตัวเดียวบ่ปูตัดเจ็ดสองตัวเดียวบ่ปู
ตัดเจ็ดสองตัวเดียว
ครับ
มันดับเจ็ดเด้
ชุดบนนะครับเนาะสามสี่สี่แปดสี่เก้า สี่สี่สามเก้าเจ็ดสองสี่เก้าเก้าศูนย์ เก้าหกศูนย์หกสี่เจ็ดนะปูเนาะ ครับตัดตัดแค่เจ็ดสองตัวเดียวเท่านั้นบ่ปู
ตัดเจ็ดสองตัวเดียว
และเน้นเดี๋ยวปู
นะเนี่ยเนี่ยตัวนี้เด้
เด่นสี่เก้าบ่ปู
เด่นนี่
เด่นสี่เก้าเอาปูเอา
เด่น เด่นเลขเด่นเนี่ยมัน
วิ่งเดี๋ยวปูวิ่งตั้งแต่นี่ก็ได้ครับผม นี่ครับปูวิ่งนี่ครับเขียนวิ่งนี่ก็ได้ปู
เด่น
ครับ
เด่นนี่มันหลายสูตร
ครับ
แต่วิ่งตัวเดียวเนี่ยมันวิ่งแปด นี่ตัวแปดมีตัวแปดมีตัวเดียวนี่
ครับปู
อีก
โอ
อีก้สูตรหนึ่งมัน ได้หกกับเจ็ด
ครับ
มันสองสูตร
ครับปู
งวดงวดงวดก่อนสูตรหนึ่งได้สามสูตร สูตรหนึ่งได้เจ็ดกับแปดเนี่ยอาจจะมานำกัน
ครับวิ่งแปดแต่ว่าไม่มีบบ่ได้จับคู่อ๋อมีสี่แปดอยู่เนาะปูเนาะ
อืม
สี่แปด
นี่เลขสูตรมันเลขวิ่งมันมีแค่นี้มันสองสูตรสองสูตร
ครับ อืม
ถ้ามันมานำกันถ้ามันมาคืองวดก่อนมันก็จะมาเป็น อยู่ในนี้
ครับปู
ถ้ามันมางวดก่อนแหกโค้งอยู่ในนี้
อืม ครับ โอ้
<laughs> นี่เลขวิ่ง สองสูตร เพราะเลขวิ่งตัวเดียวมันแปดงวดนี้
ครับ
แปดตัวเดียว
อืม
อีกสูตรหนึ่งมันได้หกกับเจ็ด
อืมครับ
ครับ
งวดก่อนมันสูตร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 แปดนี่ได้สาม
ค่ะ
สูตรสูตรนี้ได้เจ็ดกับแปดได้เจ็ดกับ ได้เจ็ดกับแปด
ครับ
วันนี้ ก็มีแค่นี้นะถ้าเด่น มาสองสูตร
ครับปู
เลขวิ่ง
เอาปูเขียนตรงนี้ผมนะครับปูสายตัดนะครับเนาะ
สายตัด
ครับผม
อย่าลืมว่าตัดเจ็ดสองนะครับ
<laughs>
สายตัดตัดเจ็ดสองอย่างเดียว
<laughs> ครับผม
ตัดเลขดังเพราะมันหาซื้อบ่ได้ลอตเตอรี่ก็หมด
ครับ
อืม
<laughs>
อ่านะปู
ตัดทิ้งเลยนะปู่
ตัดทิ่มแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาปูในชุดนี้คือ เด่นสี่แปดสี่เก้าหนึ่งปปู
อืมมันตรงกันแค่นี้เด้
เอาปูเน้นเน้น
นะ
สี่แปดสี่เก้า
เน้นแค่นี้เด้
ครับผม
เพราะมัน
อืม
เพราะมันมีเลขแค่นี้เด้
ครับเน้นให้แค่นี้เนาะปูเนาะ
อืม
ครับ
มันจะเดินต่อบ่
นี่ครับ เอา
จะเดินต่อไหม
สี่แปดสี่เก้านะครับ
อืม
ครับท่านผู้ชมนี่ครับครับ
ลอตเตอรี่มันก็หาบ่ได้ดอกมันก็หาบ่มีดอก
เจ็ดสองนี่ตัดเล่นมาปู
ตัดแต่ลอตเตอรี่มันก็หาบ่มีดอกเออตัดตัด
นี่ครับปูสายตัดของแท้เอาปูตัวอื่นบ่ตัดบ่ปู
<laughs> บ่มันบ่ดับไม่ดับ
บ่ดับมันบ่ปู
ตัดตามหลักดับ
อ่า
อืม
ดับคือห้าหนึ่งเจ็ดนะปูเนาะเพราะว่าในชุดนี้มีเจ็ดสองกันเลย
อืม อืม
ตัดเจ็ดสอง
อืม
นี่ครับเต็มบนชุดสรุปนะปูเนาะ
อืม
สามสี่สี่แปดสี่เก้าสี่เก้านี่ชนชนกันครับผมสี่สี่สามเก้า
เดี๋ยวนี้ลง
นะครับเจ็ดสองสี่เก้าเก้าศูนย์เก้าหกศูนย์หกสี่เจ็ด
อืม
ก็จะหลายคู่แน่นมาปู
อืมแต่มันตรงกันสีเก่าเนี่ยสีชุดเลย
เน้นสี่เก้าสี่แปดเอาปูผมถามนะครับปูใช่ว่านเพิ่นทรงไอ้มาให้บ่มีบ่ครับ
เลขลับว่ะ
เลขลับบ่ปู
เลขลับเดี๋ยวเบิ่งก่อนเว้ยเบิ่งเบิ่งใน
อ่า
ไลน์ ก่อน
ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ
เลขลับเลขลับ
ปูเพิ่นส่งมาให้อยืนบ่ปู
ส่งมาอยู่
ส่งมาให้ปูอยู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ปูเขียนใส่อีกแผ่นหนึ่งให้ครับท่านผู้ชมครับ
เลขลับ
<laughs>
เอาพี่น้องครับแคปหน้าจอเนาะครับ แนวทางของปู่หนองหลักงวดประจำวันที่หนึ่งกันยาหกห้าเนาะครับ ปู่จับคู่บนเนาะครับให้แล้วล่างก็ให้แล้วเนาะครับเนาะบนปู่จับคู่ไว้ที่สามสี่สี่แปดสี่เก้าสี่สี่สามเก้าเนาะครับเจ็ดสองสี่เก้าเก้าศูนย์เก้าหกศูนย์หกสี่เจ็ดเนาะครับ ปูเน้นไปที่สี่แปดกับสี่เก้าเนาะครับ แต่ว่าปูตัดเจ็ดสองเนาะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับ ปูเป็นปู่สายตัดเนาะครับ ตัดตัวไหนออกตัวนั้นเนาะครับ ชุดล่างปูจับสามคู่เนาะครับแปดแปดแปดห้าแปดศูนย์นาะครับปูวงกลมไปที่แปดห้านะครับเนาะสามตัวปูจับเก้าสี่เก้าหกสี่เก้าเอาพิจารณาเอาถ้าผู้ใดชอบนะครับ คลิปนี้ก็ขอให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคนี่นะครับ เด้อ คลิปนี้ขวัญฟ้า สวัสดีครับผม